สวัสดีค่ะ สวัสดีป หนึ่ง ที่น่ารักทั้งสามห้องนะคะ หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง และ หนึ่งทับสาม กลับมาพบกับครูโบอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆจะมารู้จักในเรื่องของสระอำ อ้าว ฟังให้ดี อำอำอำ อำอำอำ มารู้จักสระอำ อำอำอำ อำอำอำ เราควรจำให้ดีนะ หยาดน้ำค้างลอยเด่น อานั้นเป็นเพื่อนอยู่ ใครเห็นใครก็รู้ ว่าทั้งคู่คือสระอำ อ้าว อำอำอำ อำอำอำ มารู้จักสระอำ อำอำอำ อำอำอำ เราควรจำให้ดีนะ หยาดน้ำค้างลอยเด่น อานั้นเป็นเพื่อนอยู่ ใครเห็นใครก็รู้ ว่าทั้งคู่คือสระอำ เพลงนี้นะคะ ชื่อว่าเพลงสระอำ เด็กๆสามารถนำไปร้องได้นะคะ เพื่อที่จะจำสระอำได้ว่ามีอะไรบ้าง สระอำประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนแรก คือหยาดน้ำค้างนะคะ จากเพลงเมื่อสักครู่นี้ หยาดน้ำค้างลอยเด่น ลอยแสดงว่าอยู่ข้างบนนะคะ อานั้นเป็นเพื่อนอยู่ มีสระอามาด้วย ต้องเป็นเพื่อนกันนะ อยู่คนเดียวไม่ได้ใครเห็นใครก็รู้ว่าทั้งคู่คือสระอำนะคะ เริ่มอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือที่หน้า แปดสิบเก้า ค่ะ แปดสิบเก้า นะคะ เปิดเรื่องเอ่ย เริ่มอ่านเลยนะคะ ทออำทำ คออำคำ จออำจำ นออำนำ ยออำยำชออำฉำไม้เอกฉ่ำ ตออำตำไม้เอกต่ำ ซออำซำไม้โทซ้ำ ชออำชำไม้โทช้ำ นออำนำไม้โทน้ำ ยออำยำไม้โทย้ำ ออำอำไม้โทอ้ำ พอรออำพรำมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ คอลออำคลำไม้โทคล้ำ กอลออำกล้ำไม้โทกล้ำ หอมออำหม่ำไม้เอกหม่ำ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ หยาดน้ำค้างจะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำที่มีสองพยางค์คือออกเสียงสองครั้ง กออำกำ ยออำยำ กำยำ คออำคำ นออำนำ คำนำ ชออกอชอก ชออำชำไม้โทช้ำ ชอกช้ำ ทออำทำ จอไอใจ ทำใจ ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ยังอยู่ที่คำที่มีสองพยางค์นะคะ ชออุมอชุมไม้เอกชุ่ม ชออำฉ่ำไม้เอกฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ คำนี้คุ้นไหมคะ เราสอบอ่านกันไปใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ตออำตำ ขออาวอขาวไม้โทข้าว ตำข้าว ออิมออิมไม้เอกอิ่ม หอนออำหนำ อิ่มหนำ สออำสำ รออายอ ราน สำราญ จริงๆต้องเป็นรออายอ ราย ต้องออกเสียงรายใช่ไหมคะ แต่ว่ายอนี้เป็นยอหญิง ไม่ใช่ยอยักษ์ ถ้าเป็นยอยักษ์จะเป็นรออายอรายนะคะ เมื่อเป็นยอหญิง คือมียอหญิงเป็นตัวสะกด เราจะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เราเรียกว่ามาตรากล เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนในภาคเรียนต่อไปนะคะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายเป็นกลุ่มคำนะคะ ยออำยำไม้เอกย่ำ นออำนำไม้โทน้ำ คอรออำครำ ย่ำน้ำครำ กรออำกรำ ฝอโอนอฝน พอรออำพรำ กรำฝนพรำ ทอแอบอแทบ หอนออาหนาไม้โทหน้า คอวออำความไม้เอกความ แทบหน้าคว่ำ คอลออำคลำ หออาหา ขอองอของ คลำหาของ รอบต่อไปอ่านแบบไม่ต้องสะกดนะคะ ทำ คำ จำ นำ ยำ ฉ่ำ ต่ำ ซ้ำ ช้ำ น้ำ ย้ำ อ้ำ พรำ คล้ำ กล้ำ หม่ำ กำยำ คำนำ ชอกช้ำ ทำใจ ชุ่มฉ่ำ ตำข้าว อิ่มหนำ สำราญ ย่ำน้ำครำ กรำฝนพรำ แทบหน้าคว่ำ คลำหาของ เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ต่อไป เราจะมาทำแบบฝึกหัดสระอำกันนะคะ ข้อที่สองก็เหมือนเดิม คัดลายมือ สำหรับคัดลายมือเด็กๆก็จะได้แสดงฝีมือของตัวเองอย่างเต็มที่ในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากไม่มีรอยประให้นักเรียนคัดตามแล้วนะคะ ครั้งนี้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนาะ นักเรียนก็จะได้คัดลายมือด้วยตัวเอง ลายมือตัวเองนะคะ โชว์ความสามารถกันได้เต็มที่ว่าลายมือของเรานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามคำละสองครั้ง คัดให้สวยงามนะคะ คำละสองครั้ง มีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆชี้อ่านเลยนะคะ คำแรกที่จอจานเห็นไหมคะ จออำจำ นออำนำ จำนำ ยออำยำไม้เอกย่ำ นออำนำไม้โทน้ำ ย่ำน้ำ ทอองอทอง คออำคำ ทองคำ สออำสำ ลออีลี สำลี อ่า มาดูนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างที่เด็กๆต้องคัดนะคะ ชี้อ่านนะคะ จำนำ ย่ำน้ำ ทองคำ สำลี เดี๋ยวเด็กๆย้อนกลับมาคัดนะคะ เปิดหน้าต่อไปก่อนเลย หน้าต่อไปหน้าที่เก้าสิบนะคะ ข้อที่สาม ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง แล้วบอกความหมาย อ่ะ พร้อมนะคะ ครูโบไม่ได้วาดรูปนะ เหมือนเดิมนะ เด็กๆทราบเองนะคะ รูปนี้บรรทัดแรกเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ยอยักษ์ใช่ไหม ยอยักษ์ผสมกับสระอำแล้วเติมไม้เอก เด็กๆจะได้คำว่า ยออำยำไม้เอก ย่ำ ได้ไหมคะ ต่อไป รูปต่อไปนะคะ ถัดลงมาข้างล่างนี้ มีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ มีสัตว์อะไรเอ่ย อ่า ลอลิง จะได้คำว่า ลออำลำ ไม้โทล้ำ มีไม้โทด้วยเห็นไหม ไม้โทจะต้องอยู่บนหยาดน้ำค้างนะคะ ต่อไปรูปที่สามมีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ จอจาน เด็กๆก็จะได้จออำจำ ไม้โทจ้ำ ขึ้นฝั่งใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ จะมี คอควายเป็นพยัญชนะต้นนะคะ เด็กๆจะได้คำว่าคออำคำไม้โทคำ คำสุดท้ายจะมีพยัญชนะต้นสองตัวเด็กๆเห็นไหมลูก มีอะไรก่อน มีพอพานก่อนแล้วตามด้วยรอเรือนะคะ เด็กๆเขียนพอพานรอเรือ เมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัวหยาดน้ำค้างจะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ คืออยู่บนรอเรือ แล้วตามด้วยสระอา แทนแทนเขียนออกมาแล้วเหมือนคุณครูไหมคะ เขียนออกมาแล้วได้เหมือนคุณครูไหมเอ่ย ใครได้เหมือนคุณครูเก่งมากนะคะ ใครไม่เหมือนคุณครูเด็กๆแก้ซะนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ให้นักเรียนเขียนคำสระอำจากภาพ แล้วฝึกอ่าน เหมือนเดิม คุณครูไม่เขียนภาพให้อีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆดูภาพจากหนังสือของตัวเอง อ่า กลมๆข้างหน้านี้มีสออีสี มีสีอะไรเอ่ย สีดำนะคะ สีดำ เราเริ่มที่พยัญชนะต้นดอเด็กนะคะ ตามด้วยหยาดน้ำค้างอยู่ข้างบน แล้วก็ปิดท้ายด้วยสระอาค่ะ ดออำดำ ได้ไหมคะ ต่อไป รูปที่สองข้างหน้านี่คือปาก ปออากอปาก อุ้ยเข้าไปข้างในมันจะมืดมากเลย เรียกว่าปากอะไรเอ่ย สระอำ ปากถ้ำนะคะ ข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าปากถ้ำ ถ้าเข้าไปข้างในก็เป็นถ้ำไปเลยนะคะ มีพยัญชนะต้นถอถุง ตามด้วยหยาดน้ำค้างอยู่ข้างบน ข้างหลังมีสระอา ยังไม่จบนะคะ ได้แค่ถออำถำ บนหยาดน้ำค้างต้องมีวรรณยุกต์ไม้โท ได้ไหมเอ่ย ต่อไป มือเอานิ้วเข้ามาหมดเลย เขาว่าเขาเรียกว่าทำอะไรมือคะ สระอำ กำมือ มีกอไก่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ หยาดน้ำค้างอยู่ข้างบน ตามด้วยสระอาค่ะ กออำกำ อุ้ยเด็กผู้หญิงคนนี้เขาหัวเราะใหญ่เลย หัวเราะอุ้ยจับท้องด้วย หัวเราะหัวเราะหนักมาก แสดงว่าทำไมขัน อุ้ยขำขันนะคะ มีขอไข่เป็นพยัญชนะต้น หยาดน้ำค้างอยู่ข้างบน ตามด้วยสระอานะคะ ขออำขำ คำสุดท้ายผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ กำลัง ฟ้อน รำ มีรอเรือเป็นพยัญชนะต้น หยาดน้ำค้างอยู่ข้างบน ตามด้วยสระอาเช่นเดิม รออำรำ แทนแทนได้เหมือนคุณครูไหม อ่ะ เรามาอ่านด้วยกันนะคะ สออีสี ดออำดำ สีดำ ปออากอปาก ถออำถำไม้โทถ้ำ ปากถ้ำ กออำกำ มออือมือ กำมือ ขออำขำ ขออะนอขัน ขำขัน ฟออนอฟอนไม้โทฟ้อน รออำรำ ฟ้อนรำ สีดำ ปากถ้ำ กำมือ ขำขัน ฟ้อนรำ อ่ะก่อนที่จะไปสรุปสระอำนะคะ ครูโบ ขอถามปริศนาคำทายหนึ่งคำ ที่ประสมด้วยสระอำ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ฉันคืออะไร คนใส่ที่แขน เป็นรูปวงแหวน ใส่แทนสร้อยมือ เอาแล้วน้องเริ่มยุ่งอีกแล้ว น้องแมวครูโบเริ่มยุ่งอีกแล้ว เอาใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่งคิดออกหรือยัง เป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ ฉันคืออะไร คนใส่ที่แขน อุ๊ย ใส่ไว้ที่แขน เป็นรูปวงแหวน แสดงว่าต้องเป็นวงกลม วงกลม ใส่แทนสร้อยมือ ถ้าเราไม่ได้ใส่สร้อยมือ แต่เราใส่ไอ้กลมๆเนี่ย เรียกว่าอะไรคะ อ่า ตอบได้หรือยัง เรียกว่า อ่า เดี๋ยวจะตอบให้ คิดไปก่อนนะ ไปสรุปก่อนเลย มาสรุปสระอำกันนะคะ ที่หน้า เก้าสิบเอ็ด สระอำ เด็กๆออกเสียงค่ะ สระอำ สระอำ สระอำเป็นสระเสียงสั้น สออะนอสันไม้โทสั้น สอเสือเป็นพยัญชนะต้นนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดถูกเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศอยู่ข้างบน มีนอหนูเป็นตัวสะกด บนไม้หันอากาศมีไม้โท สระอำนะคะ เห็นรูปแบบนี้นะคะ เขาไม่มีตัวสะกดนะคะ ไม่มีทางมีตัวสะกดได้เด็ดขาดเลย สระอำไม่มีตัวสะกดเด็กๆจำให้ดีนะคะ ต่อไป อ่ะเดี๋ยวครูโบเขียนเสียงสั้นให้ก่อน เสียงสั้นนะคะ ต่อไปเขียนไว้ที่ไหนบ้าง สระอำมีสองส่วนเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ อ่ะ มีหยาดน้ำค้างลอยเด่น หยาดน้ำค้างเขียนไว้ที่ไหนคะ ข้างบน ขออางอขางไม้โทข้าง บอโอนอบน ข้างบน และ หยาดน้ำค้างลอยเด่น ลอยคืออยู่ข้างบน อานั้นเป็นเพื่อนอยู่ อาสระอา เราเคยเรียนแล้ว สระอาเขียนไว้ที่ไหนของพยัญชนะต้นคะ ข้างหลัง ขออางอขางไม้โทข้าง หอลออะงอหลัง เมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัว หอหีบกับลอลิง ไม้หันอากาศต้องอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สองคือลอลิงนะคะ อ่าสรุปได้แบบนี้นะคะ สระอำเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างบนและข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ปริศนาคำทายของเรา ฉันคืออะไร คนใส่ที่แขนเป็นรูปวงแหวนใส่แทนสร้อยมือ นั่นคือ นั่นคือ กำไล ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ อ้าวสำหรับคลิปนี้สระอำครูโบก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เวลาเด็กๆทำงาน ครูโบ ขอความร่วมมือนิดนึง จะใส่วรรณยุกต์ วางวรรณยุกต์ หรือไม้หันอากาศไม่ค่อยถูกตำแหน่งกันนะคะ เวลาส่งมาแล้วตีกลับเนี่ยมันลำบาก เพราะว่าไม่ได้ตรวจแบบใช้ปากกาตรวจที่เจอกันนะคะ มันลำบากเวลาตรวจในระบบแบบนี้ ดึงต้องดึงรูปโหลดรูปมาก่อน แล้วก็คือมันลำบากมากแล้วครูโบจะไม่ค่อยเก่งในเรื่องนี้เลยจริงๆต้องขอโทษด้วยนะคะ วอนรบกวนขอความร่วมมือขอร้องเด็กๆนะคะ วางวรรณยุกต์หรือสระให้ถูกจุดถูกที่นะคะ ว่าวางที่ไหนบนพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองนะคะ ฝากด้วยนะคะ คลิปนี้ครูโบต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ